มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
การให้ความรู้ทางการศึกษาควบคู่ไปกับการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนมีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นสิ่งที่คณะอาจารย์โรงเรียนประชาพัฒนาวิทย์ อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ด้วยเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ชัดเจนในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งจะเติบโตอยู่ภายในจิตใจของเด็กนักเรียนที่นี่ทุกคน ทำให้วันนี้โรงเรียนประชาพัฒนาวิทย์ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากธนาคารออมสิน นอกเหนือจากการเรียนการสอนที่เน้นความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักแล้ว โรงเรียนประชาพัฒนาวิทย์ยังปลูกฝังการมีจิตสำนึกรักการออมให้กับเด็กๆ ส่วนในด้านของการสร้างเสริมคุณธรรมและจริยธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆที่ถ่ายทอดการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนที่ดี ดังเช่น กิจกรรมหน้าเสาธง การสวดมนต์และยืนสงบนิ่งสร้างสมาธิ กิจกรรมกระปุกออมบุญ กิจกรรมธรรมะสวัสดี และการนั่งสมาธิก่อนเข้าชั้นเรียนนอกจากนี้โรงเรียนประชาพัฒนาวิทย์ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยราชการทหารในการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนมีระเบียบวินัย ส่งเสริมจิตสำนึกให้รักชาติ และล่าสุดยังได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบให้หน่วยงานราชการต่างๆศึกษาดูงานอีกด้วยครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ที่จะสามารถพัฒนาเยาวชนให้เข้าใจถึงคำว่า วิถีแห่งความพอเพียง เป็นความดีที่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับธนาคารออมสินขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการสร้างความดีให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับธนาคารออมสิน ที่ได้จัดให้มีโครงการดีๆเป็นโครงการที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูและนักเรียน ทำให้คณะครูและนักเรียนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำความดีต่อไปขอขอบคุณธนาคารออมสินไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน